ครับเฮ้ยอะไรนะกระเป๋าเต็ม โอ้ ขอบคุณมากเจ้าแมว เก็บของ ตีอันนี้สักหน่อย เป็นบอลจับมาหนึ่งตัว ตัวอะไรวะนะ แมวไม่ได้เป็นหวัดแต่ เป็นภูมิแพ้ ฝุ่น แล้วมันก็จะเป็นทุกเช้าด้วย เราก็จะแบบฟุดฟัดฟุดฟัดตั้งแต่เช้า วิมาถึงหน้าบ้านผมเลยเหรอครับ อย่างนี้ต้องตีแล้วสิ สวัสดีครับบอลอดต้องการ ตัวคุณมาทำเสื้ออยู่ จัดไป จัดไป เฮ้ยเห็นแล้วอยากออกไปเดินข้างนอกเลยอะแต่มันกลางคืนแล้วอะ ผมก็ตัวแค่นี้ จะไปเดินข้างนอกก็ไกลอยู่ เฮ้ย ขอโทษแมวง่วงแมวหาวหน่อย อืม โอ้โห ทับแต้มแป๊บ ออกไปสิเออ เยี่ยม ปุกเก้ปุกเก้ ปุกเก้ปุกเก้แพ้ อะไรนะ สายฟ้าอ่า สวัสดีครับ เป็นแค่สามดาวอย่าซ่านะน้องนะ อืมอืมอืม จัดไป นี่อัพเลเวลได้แล้ว อ่ะอ่ะอ่ะได้เลือดแล้วด้วยอ่ะจะเฮ้ย อันนี้ป้องกันอะไร ไม่เอา แค่เลือดกับพิษ อาวุธ อืม อาวุธปืนล่ะ เป็นการ์ดการ์ด เอ๊ะ น่ามีน้อง เนี่ยขออนุญาตหาครับแมว แมวมากๆ ก็สรุปว่า ไม่ได้ใช้อะไรนอกจากมา อัพหมวก โอเค โอ้ยมีลาเทียนอยู่ตรงนั้น หรือว่าแมวควรจะออกนอกบ้านแล้วไปเดิน เฮ้ยอยากได้ ท่านอาจารย์ จะอยู่ไกล โอเค อันนี้พอแค่นี้นะครับแมว